วันนี้น้องบิงตื่นนอนแต่เช้าตรู่เพื่อมาแต่งหน้าทำผมให้สวยเหมือนเจ้าหญิง เพราะว่าวันนี้น้องบิงจะไปเต้นรำกับเพื่อนๆที่โรงเรียน แต่เดี๋ยวนะพี่ไบร์ทยังไม่ตื่นเหรอเนี่ย สายแล้วนะ ยังนอนหลับสบายอยู่บนที่นอนแบบนี้ เดี๋ยวก็ไปไม่ทันงานหรอกตอนเนี้ยน้องบิงมาถึงโรงเรียนแล้วว่าบิงพี่ไบร์ทอะ
เราไม่เห็นพี่ไบร์ทเลยพี่ไบร์ทไม่ยอมตื่นนอน
แล้วอย่างนี้พี่ไบร์ทจะตื่นไปเชียร์น้องบิงทันไหมนะน้องบิงอ่ะเขาอยากได้กำลังใจจากพี่ไบร์ทมากๆน้องบิงอ่ะอยากให้พี่ไบร์ทมาเชียร์อยู่ข้างๆอ่ะจะทำยังไงดีนะ พ่อแบงค์คิดออกแล้วไปดูกันเลยครับ บิงตื่นได้แล้วลูก วันนี้มีเต้นลูก ไปอาบน้ำแล้ว เก่งมาก วันนี้หนูมีเต้นที่เซ็นทรัล มีงานโรงเรียนงานเต้นครั้งใหญ่เลยนะคะพร้อมไหม พร้อมนะไปอาบน้ำกัน พี่ไบร์ทยังไม่ตื่นเหรอเนี่ย สายแล้วนะ บิงพี่ไบร์ทอ่ะ
เราไม่เห็นพี่ไบร์ทเลยพี่ไบร์ทไม่ยอมตื่นนอน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในงานก่อน โรงเรียนปานวิทย์จัดงานประจำปีน้องบิงเตรียมตัวขึ้นเต้นแล้วครับมีเพื่อนพี่ไบร์ทด้วย อ้าวพี่ไบร์ทยังไม่ตื่นพี่ไบร์ทเพิ่งตื่นพี่ไบร์ทรีบไปอาบน้ำแล้วตอนนี้พี่ไบร์ทอยู่บ้านคนเดียวด้วย พี่ไบร์ทต้องรีบมาโรงเรียนแล้วทุกคน เร็วเร็วเร็วไบร์ทเร็วเร็วเลย และตอนนี้พี่ไบร์ทเดินทางมาจนถึงงานแล้วครับตามหาน้องบิงก่อนครับบิง ซื้อช่อดอกไม้ให้น้องบิงรูปตุ๊กตาแล้วน้องบิงอยู่ไหนอ่ะมีใครเห็นมั่งเสื้อสีชมพูอ่ะนะ บิงคนนี้แน่เลยเจอแล้วบิงคุยกับเพื่อนอยู่น้องบิงเล่นอะไรกันครับเนี่ยบิงพ่ออยู่ตรงนี้บิงอ้าวตอนนี้พี่ไบร์ทมาถึงแล้วพี่ไบร์ทก็ซื้อพวงมาลัยเอาพวงมาลัยไปให้น้องบิงพวงมาลัยแบงค์50เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วการแสดงชุดที่1ของพี่มัธยมการลำเปิดงานเลยครับลำแล้วลำแล้ว
จะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้
มาแล้วบิงมาแล้ว
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
ปรบมือให้อีกสักครั้งครับโตกาโตกาจากป.1/1 และป.1/2 ครับ โอเค น่ารักมากลูกโอเค เด็กๆ รับรางวัลได้เลยครับ เป็นอัตลักษณ์ของทางโรงเรียนที่ต้องปลูกฝังให้กับลูกๆปณวิทย์ทุกคนตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ จนถึง เด็กโตนะครับ
พี่ไบร์ทมาแล้ว พี่ไบร์ทมีของมาให้ด้วยโอ้โห มีเงินรางวัลมาด้วยบิง โอ้น้องบิงน้องบิงกับพี่ไบร์ทกอดกันหน่อยนี่ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย น้องบิงครับตื่นสนุกไหม วันนี้เต้นแล้วหนูตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหมหนูไปเล่นกับเพื่อนไหมล่ะ เดี๋ยวน้องบิงจะพาไปเล่นกับเพื่อนๆเพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะเลย นี่ ชื่ออะไรนะครับ อันนี้ของขวัญของขวัญของขวัญเพื่อนบิงเลยเพื่อนสนิทเลยใช่ไหม วันนี้เป็นวันของน้องบิงนะน้องบิงเต้นน่ารักเต้นเก่งมากๆพ่อแบงค์ขอให้น้องบิงได้รางวัลเป็นพวงกุญแจแล้วกันพ่อแบงค์อยากให้รางวัลบิงมากเลยแต่บิงต้องกดเองนะเราต้องใช้ดวงเนี่ยกดปุ่มและพวงกุญแจจะหยุดหมุน นี่แล้วเรามีลูกศรชี้ลงมาถ้าเราโดนกุญแจปุ๊บเราจะได้ของรางวัลเป็นของรางวัลสำหรับงานเต้นวันนี้ดีไหมล่ะครับ พร้อมไหมอ่ะกดเลยครับ1 2 3ดูนะทุกคนดูตรงนี้ให้ตรงอุ้ยไม่ตรงเอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ขอให้ตรงอุ้ยทำไมไม่ตรงอีกแล้วอ่ะไม่เฉียบเลย แล้วบิงเลงอุ้ยไม่ตรง เอาอย่างนี้บิงเอาอย่างนี้เดี๋ยวให้พี่ไบร์ทกดให้ ถ้าพี่ไบร์ทกดได้ไบร์ทกดได้ไบร์ทให้รางวัลน้องนะ โอเค มาพี่ไบร์ทจะให้รางวัลน้องนะครับ
ไม่เคยได้เลยนะ
ไบร์ทกดปุ้งเลยกดดังปุ้งเลย อุ้ยเปลี่ยนกล่องเหอะเปลี่ยนกล่อง ไม่ได้อ่ะ กดไปต้อง4 ครั้งอ่ะแต่เราก็ไม่ได้ อ๋อ น้องบิงเขาอยากได้หมี Care Bear ตู้นี้นะครับเป็นตุ๊กตา Care Bear น้องบิงต้องหมุนวงล้อนาฬิกานะครับหมุนให้ตรงกับช่องที่นาฬิกาจะหยุดเอาละครับน้องบิงอุ้ยนิดเดียว ไม่ตรงครับทุกคนช่องนาฬิกานี้ยังไม่ตรง อีกรอบหนึ่งไหม อีกรอบหนึ่งนะครับ พี่ไบร์ทจะเอาหมี Care Bear สีเหลือง เอาละครับเอาให้ตรงนะครับดูสิ ไบร์ทกดแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อไบร์ทก็กดสิกดค้างสิ โอเค จะปล่อยตอนไหนก็ได้รูไหนใหญ่ คิดว่ารูไหนใหญ่ไบร์ทปล่อยเลยนะ อ๋อใหญ่เท่ากัน อุ้ยเฮ้ยได้
ไม่ได้
โอ้ยติดนิดเดียวเองโอ้แสดงว่ายาก อันนี้ไหมล่ะอันนี้ไหมล่ะมีหมีเนยด้วย หมีเนย ใช่ โอ้อันนี้ยิ่งยากเลยอ่ะ อ๋ออันนี้ต้องเล็ง
20น้อยนะ
70 70โอ้ย16น้อยนะ16น้อย40 40โอ้ย20อุ้ยมันเฉียด40ไปนิดเดียวเอง บิงบิงออกมาแล้วนี่ เก่งมากตู้กดช้างเราเจองวงช้างแล้วอ๋อลูกบอลลูกบอลจะต้องลงไปที่100 200หรือไม่ก็ super reward น้องไบร์ทเอาแบบ เอาอันไหนดีไม่เอา10นะไบร์ทไม่เอา10ไม่เอา10นะไบร์ทเอ้ยลง10ทำไมเราแม่นขนาดนั้น อุ้ยได้อีกลูกหนึ่ง ไบร์ทได้อีกลูกหนึ่ง30เย้ ได้30อุ้ยออกมาแล้ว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 โอ้ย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 ใบได้เยอะใบได้เยอะอุ้ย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 ออกมาแล้ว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 ใบได้เยอะมากอุ้ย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  ได้เยอะมาก ใบ ไหนดูสิโอ้โห ใบได้เยอะมากใช่เมื่อกี้นะครับเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เราได้ลูกบอลต้อง5ลูกแน่ บิงลองไหมบิงลองไหม บิงลองดู เนี่ยในรูปเนี่ยมีลูกบอลออกมาเต็มเลยแต่วันนั้นน่ะออกแค่ลูกเดียวเองนะ อ่ะลองอีกทีหนึ่งครับ
ถือว่าโชคดี
ใช่หรือว่าใบโชคดีอ้าวแม่กดแล้วเหรอ ทำไมได้อีกแล้วอ่ะ หรือว่าเครื่องเสีย เราต้องได้เครื่องเสียนี้เยอะเลยอ่ะอุ้ยออกมาอีกแล้วเหมือนวันนั้นเลยอ่ะที่มีคนนั้นแล้วเขาไม่ได้เอาไปอ่ะ
แค่เสียบไว้เอง
ได้เยอะมากเอาอีกเอาอีกแม่ เอาละครับน้องบิงจะกดแล้วนะครับขอให้บิงได้ลูกบอลสีแดง เอาลงตรงกลางเลยบิงอุ้ยอุ้ย30โอ้20เอาอีกลูกหนึ่งขออีกลูกหนึ่งดูที่บิงได้กี่ลูก เอ้า บิงได้ลูกเดียว ได้อีกไหมได้อีกไหม กดเลยกดกดกดอุ้ยได้อีกได้อีก อุ้ย20อีกแล้วเราได้ทั้งหมดกี่ลูกเนี่ยอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด รอให้ช้างขยับก่อน งงมากเลยเนาะแม่ทำไมไบร์ทได้ลูกบอลต้อง5ลูกส่วนบิงได้ลูกบอล2ลูกเอง อ๋อ น้องไบร์ทได้แจ็คพอต ไบร์ทได้แจ็คพอตแม่กิฟก็อ่านน่ะไฟติดครบ5ดวงอ่ะ อ๋อแบบนี้นี่เอง ถึงว่าไบร์ทได้เยอะ โอ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่ โอ้ยได้แล้วไบร์ทเอาตัวใหญ่ขึ้นมา ไบร์ทได้อีกบิงเอาอีกตัวหนึ่ง พ่อช่วยพ่อช่วย
มันหนัก
มันหนักหนักพ่อช่วย ได้ยัง เย้ ได้38แน่ จริงป่ะ โอ้แต่บิงได้38อุ้ยบิงก็ได้เยอะ เฮ้ยบิงอะไรมา เฮ้ยบิงทำไมมาไม่หยุดเลยอ่ะ เฮ้ยบิงอะไรมา มาเยอะเลยดูดิ อุ้ยได้บอลอุ้ยบอล2ลูกเลย บิงอะไรมา มาเยอะมากอุ้ยได้บอลอีกลูกแล้วแม่ โอ้ โอ้เงินรางวัลออกมาเต็มเลย
70% 80%
เก่งมากบิง บอลบิงได้บอลมาแล้วบอลมาแล้วกดอีกทีนึง โอ้ยสแตม อุ้ยไม่ออกเหรอ3ลูกนี้ยังไม่ออกอ่ะ ไอ้ออกแล้ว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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นบันได ขึ้นบันได ขึ้นบันไดแล้วเราก็ต้องเล็งให้ได้วงกลมนะครับตอนนี้ขึ้นบันไดมาแล้วครับ ลูกบอลลูกใหญ่ไหลมาแล้ว ลงรูแล้วลงรูแล้วรูสีฟ้า แล้วก็ไงต่อ
ได้แล้ว
อ๋อนั่นไงพอมันเข้าแล้วก็ได้100เลยได้เป็น100เลยใช่ออกมาอีกเยอะเลยบิงได้100เลย ลงไหมลงไหม ลูกนี้ลงไหมทีนึง เอ้ยมันทำไมมันอีกนิดเดียวเองอ่ะ อุ้ยมันเหมือนมัน
ถ้าสุดท้ายพ่อแบงค์กดนะ
อ๋อ ให้ใบกดแหละไปได้ เอาจนได้ ยังรออันนี้ก่อนรออันนี้ก่อน
จะได้เหรอ
รออันนี้ก่อนดูสแตมป์ว่าได้เท่าไหร่ลูกเนี้ยลูกเดียวปกติแล้วจะได้100นะได้เป็น100นะดูสิลูกนี้ได้เป็น100ป่ะสีเขียวสีเขียว
พ่อก็ยังพูดได้น้อยแต่ได้
ได้80
เนี่ยพ่อพูดอ่ะ
อ๋อดูอย่างนี้ ถ้ามันลงสีเขียวได้80ถ้ามันลงสีฟ้าได้อันนั้น ถ้ามันลงสีชมพูได้บนสุดอ๋อเราต้องลุ้นได้สีชมพูเพราะสีชมพูมีแค่อันเดียว อันสุดท้ายละ หมดตังค์ละ ไปถ้าอยากได้รางวัลอีกไปเอาเพอ ไม่เป็นไรกดเลย อุ้ยเพออีกทีนึง เอาเพอนะเพอสแตมไม่เป็นไร ลงไหมมีใครลงไหมน่าจะยัง
รักครับชาชาชา
ไปทุกคนเราไปแลกตุ๊กตากันเราได้เยอะนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ เราต้องเอาถังมาใส่แล้วล่ะ
โอ้มาก้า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 แต่ของเขาเยอะกว่าเราอีก
ใช่ของเขาเยอะกว่าแต่ไม่เป็นไรแค่นี้เราก็อย่าไปดึงอย่าไปดึงเดี๋ยวพ่อเอาถังมาใส่ให้
แบบนั้นแหละ
โอ้ ได้กี่คะแนนครับเนี่ยอุ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดเอาไปมาไปมา เดี๋ยวตั้งข้างนี้ข้างนี้ โอเคบิงใส่ บิงดึงไปเลยไม่ใช่บิงดึงไปแบบนั้น ตอนนี้นะครับเราได้ทั้งหมด900คะแนนแล้ว1,000แล้วไปดู 1,000 คะแนน
เป็นพันแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูครับว่า1,000คะแนนจะแลกตุ๊กตาอะไรได้บ้าง 1,300แล้ว 1,400แล้วหมดยังหมดแล้วไปเราไปแลกกันใส่บัตรใส่บัตรใส่บัตรแล้วกด save โอเค 7,000อ่ะไปแลกกัน 7,600 7,600 7,600ได้อะไร อย่างอันนี้ 10,000อ๋อ เนี่ยได้แล้ว 3,000 เองเนี่ย เราได้แล้ว เอาตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่ 2,400 นี้ก็ได้ เรามีตั้ง 7,000 คะแนนนี่ดูบิง 2,400อุ้ยไหนไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถามให้บิงเลือกก่อนบิงอยากได้อันไหน อยากได้อันไหนถ้าอยากได้อันไหนแล้วมันไม่พอเราไปเล่นอีกได้
อยากได้นี้
โอเคไบร์ทถือไว้ก่อนดูซิบิงอยากได้อันไหน สล็อตเหรอตัวนี้คือตัวสล็อตเหรอตัวสล็อตนี่กี่คะแนนถ้าเราอยากได้อันนี้เราต้องจ่าย 6,400 ตัวนี้ก็ได้ไหนตัวนั้นเท่าไหร่ 6,000 เอง
630,000
อ๋อ 63,000แม่ก็ไม่มีใคร โอ้โห 60,000เมื่อกี้เล่นต้องนานเพิ่งได้ 7,000เติมไป500ได้ 7,000เอาคิดง่ายๆ500ได้ 7,000แต่ก็ได้อยู่นะ500ก็ได้ตัวนี้แล้ว อันนี้ 120,000อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เนี่ย อันนี้หนึ่งอันนี้ได้หมดเลยทุกพวงเลยเนี่ย อันนี้ได้หมดเลย ห้อยกระเป๋านี้ได้หมดเลย เอาไหนบิง เก็บไว้ก่อนเหรอ เราจะเก็บแต้มเอาไว้เหรอ งั้นให้พี่ไบร์ทเอานี้ได้ไหม อุ้ยบิง บิงใจดีอะทุกคน วันนี้น้องบิงจะมาเอารางวัลนะครับ
อยากเอากล่องสุ่ม
พ่อให้รางวัลบิงนะ เพราะว่าบิงมาเต้นเป็นของขวัญ
หมูเด้ง
แต่ว่าบิงไม่เอา บิงให้ใคร ให้พี่ไบร์ทนี่บิงเอาอันนี้ให้พี่ไบร์ทไหนขอดูหน่อย อันนี้เป็น
ขนมปังของโปร
โอเค ไปแรกเลยครับ แล้วเดี๋ยวรางวัลบิงยังเหลืออยู่ เดี๋ยวบิงเก็บไว้แลกของใหญ่เลยใช่ไหมโอเค ไป โอเคครับทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ บ๊ายบาย